นี่คือคำอธิษฐานเพื่อความรอดพูดออกมาดังๆกับฉัน พระบิดาแห่งสวรรค์ วันนี้ ข้าพเจ้ามาเฝ้าท่านด้วยใจ ทอมยอมรับความต้องการพระคุณและความเมตตาของท่านข้าพเจ้า ขอยอมรับว่าข้าพเจ้าเป็นคนบาป และไม่สมกับพระสิริของท่านข้าพเจ้า เชื่อว่าพระเยซูคริสต์เป็นพระบุตรของท่าน ที่พระองค์สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อเพื่อบาปของข้าพเจ้า และทรงฟื้นขึ้นมาเพื่อประทานชีวิตใหม่แก่ข้าพเจ้าพระเยซูเจ้า ข้าพเจ้าขอเชิญพระองค์เข้ามาในหัวใจและชีวิตของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอสารภาพบาปและขอการอภัยโทษจากพระองค์ ขอทรงชำระข้าพเจ้า และทำให้ข้าพเจ้าเป็นคนใหม่ ข้าพเจ้ายอมมอบชีวิตของข้าพเจ้าให้กับพระองค์ และเลือกที่จะติดตามพระองค์เป็นพระเจ้าและพระผู้ช่วยให้รอดของข้าพเจ้าขอคุณสำหรับความรักการเสียสละและของขวัญแห่งชีวิตนิรันดรของพระองค์ ช่วยข้าพเจ้าให้เติบโตในความเชื่อ ดำเนินชีวิตในความเชื่อฟัง และมีชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระองค์ ขอทรงเติมเต็มข้าพเจ้าด้วย พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ และนำทางข้าพเจ้าในความจริงของอีองค์พระองค์ ข้าพเจ้าเป็นของพระองค์ พระเจ้าตอนนี้และตลอดไป ขอบคุณที่ช่วยข้าพเจ้าในรอดในนามของพระเยซูข้าพเจ้า อธิษฐานอาเมน หากคุณได้อธิษฐานคำอธิษฐานนี้กับฉัน ขอแสดงความยินดีกับการตัดสินใจที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณ ตอนนี้ คุณเพียงแค่ต้องรู้จักพระเจ้าโดยการอ่านพระวจนะของพระองค์ คือพระคัมภีร์ มีหลายเวอร์ชันที่เข้าใจง่าย ในหลายภาษา ที่คุณสามารถหาออนไลน์หรือในแอปโซลบนโทรศัพท์ของคุณ หาโบสถ์ที่ดีที่จะสอนคุณเกี่ยวกับความจริงของพระเจ้าและทางของพระองค์ หากไม่สามารถทำได้ ให้หาออนไลน์ หรือผ่านแอปโซลบนโทรศัพท์ของคุณ อย่าทำให้ตัวเองลำบาก ทำทีละขั้นตอนเริ่มอ่าน แม้ว่าจะเป็นเพียงข้อพระคัมภีร์หรือย่อหน้าเดียว แค่พยายามให้สม่ำเสมอ และสุดท้าย เพียงรู้ว่าคุณได้รับความรัก และแม้ว่าคุณจะไม่รู้จักใครบนโลกนี้แต่รู้ว่าพระเจ้ารักคุณ และถ้าคุณยอมให้พระองค์พระองค์จะแสดงความรักของพระองค์ที่มีต่อคุณ